โอ้ย เป็นไรไหม โอ้ยเป็นแผล เดี๋ยวพาไปหาหมอนะ
ไหนเงินอยู่ไหนลูกตังอยู่ไหน
เนี่ยนี่ โดนหมากัดอะ ไม่หมาก็แมว แมวแหละแผลไม่ได้ใหญ่มากก็ใหญ่แหละ เฮ้ยอย่าเปิด โอ้ย อยู่ในนั้นแป๊บนึงไม่ต้องกลัวเดี๋ยวก็ได้ออกแล้ว ต้องไปเย็บแผลนะปุ้ย มันกดไว้ดีกว่าเดี๋ยวมันจะออกได้ น่ามันพยายามเปิดเนี่ยมันฉลาด
เมียวเมียวเรียกไว้สิ
นั่งลงก่อนปุ้ยไม่ต้องกลัว โอ๊ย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 
เมียวเมียว
น่าสงสาร
โอ้ย
รอนอยู่ กำลังจะออกจาก บ้าน ปุย ตัดไปตอนโรงพยาบาลเลย ตัดไปตอนถึงโรงพยาบาลเลยแล้วกัน ตอนนี้ร้องหนักมาก โอ้โห หยุดปุย อย่าขยับเยอะดิเดี๋ยวแผลมันเวอร์ หนักกว่าเดิมเนี่ย ใจเย็นถึงยัง โรงพยาบาลสัตวนั่นไงถึงแล้ว ตอนนี้ถึงโรงพยาบาลแล้วนะ ไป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  โอ้ยใจเย็นไอ้ปุ้ยมึงอย่าเปิด
อย่าตะโกนอย่าตะโกนอย่าตะโกน
มึงอย่าเปิด ใจเย็นลูกอย่าเปิดนะ
คุยดีๆ
ใจเย็นไม่เป็นไรไม่เป็นไร ใจเย็นอย่าเปิด พ่อ มา ยกให้หน่อย ระวังมันออกระวังมันออกมันล็อกไม่แน่นน่ะ
เหมียว แน่นแล้วแน่นแล้วมาลงมา
แต่มันจะเปิดได้เมื่อกี้
เปิดไม่ได้
มันสั่นๆเลยกรงเนี่ย
ปิดประตู
ถึงโรงพยาบาลแล้ว
เดี๋ยวให้น้องวัดไข้เดี๋ยวคนเจ้าของก็ชี้ให้หมอดูก็ได้นะ มันเป็น